ล่ะมาลุยกันต่อนะครับนะ มีคลิปให้ดูนิดนึงนะก็คือ เห็นไหม มุมนะโครงสร้างผลึกเป็นอะไรครับเป็นคลอไรด์ลบ นะเป็นคลอไรด์ลบ สีเขียวนะไฮไลท์เพิ่มเข้ามาคลอไรด์ลบนะส่วนตรงอยู่ที่ ขอบ แล้วก็ตรงกลางแต่ตรงกลางมองไม่เห็นเนาะ นะครับเป็นโซเดียม บวก นะครับ เป็นโซเดียมบวก นะ ดังนั้นอัตราส่วนก็เป็น1ต่อ1ถูกไหมอัตราส่วน1ต่อ1สิ่งที่เพิ่มขึ้นมา ก็คือ coordination number ครับ นะที่ผมจะพูดเพิ่มก็คือ coordination number ให้เราไปเริ่มที่ ตัวที่อยู่ใน ช่องโฮ ช่องโฮคือโซเดียมบวกเป็นช่องอะไรนะครับเป็นช่องอะไรนะ ช่องออกตาถูกไหมและออกตาเกิดจาก ทรงกลมกี่ลูกครับ6ลูกดังนั้น coordination number จึงเป็น6สำหรับโซเดียมบวกทันไหม ยังจำได้ไหมที่ผมเน้นย้ำอ่ะนะครับและถ้ามันเป็นอัตราส่วน1ต่อ1นะครับแนะนำว่าให้คูณทะแยง6ตัวนี้ไปคูณทะแยงตัวนี้ จะได้ผลออกมาเป็นตัวข้างล่างก็คือ6คูณ1เป็น6ครับ ดังนั้น coordination number ของคลอไรด์ลบจึงเท่ากับ6ด้วย นะส่วนโซเดียมบวกมันเป็นออกตะก็ต้อง coordination number เท่ากับ6อยู่แล้ว โอเคไหมนะครับประมาณนี้นะงั้นไปต่อที่โครงผลึกต่อไปเลยนะเวลามีน้อยนะ ต่อมาคือซีเซียมคลอไรด์นะซึ่งเรารู้แล้วว่าซีเซียมเป็นบวกคลอไรด์เป็นลบนะโครงสร้างเป็นแบบนะครับ simple cubic ที่มีอะตอมอยู่ตรงกลางตรงตำแหน่ง body center นะครับ ดังนั้น simple cubic นะครับมีโฮ นะครับที่เป็น นะ อยู่ตรงกลางตรงนี้ เห็นไหม นะครับ ดังนั้นอัตราส่วน1ต่อ1แน่นอนเราจำได้แล้วถูกไหม นะครับแล้วโครงผลึกเป็นแบบไหนครับ โครงผลึก เป็นของ คลอไรด์ลบเหมือนกับโครงสร้างแรกเลยเห็นไหมผมถึงบอกไงว่าคลอไรด์ลบหรือไอออนลบส่วนใหญ่เป็นโครงผลึก ดังนั้นส่วนที่อยู่ในโฮก็คือซีเซียมนั่นเอง นะครับอัตราส่วน1ต่อ1อัตราส่วน1ต่อ1ดังนั้น coordination number จึงขึ้นอยู่กับอะไรครับ โฮแบบไหนโฮแบบ simple cubic มีเลข coordination number เท่าไหร่ครับจำได้ไหม8 ใช่ไหมครับ ดังนั้นซีเซียม มี coordination number เท่ากับ 8 นะแต่อัตราส่วน1ต่อ1 8คูณ1ก็ต้องได้ 8 ด้วย ดังนั้นคลอไรด์ลบจึงมีเลข coordination number เท่ากับ 8 โอเคไหมลองไปทวนดูนะครับ โครงสร้างที่ 3 ครับ โครงสร้างที่ 3 เป็นแบบแคลเซียมฟลูออไรด์ ใช่ไหมแคลเซียมฟลูออไรด์ซึ่งสังเกตไหม มันไม่ใช่คลอไรด์แล้วเห็นไหมมันไม่ใช่คลอไรด์ดังนั้นสิ่งที่เปลี่ยนไปคืออะไรครับ ไอออนลบไม่ใช่โครงผลึกแล้ว นะครับ ดังนั้นโครงผลึกจะเป็นแคตไอออนแทนครับ นี่ แคตไอออนจะเป็นโครงผลึก FCC แทน โอเคไหมมันจะสลับกัน เพราะมันไม่ใช่คลอไรด์แล้ว มันเป็นฟลูออไรด์แล้ว นะ ดังนั้นโครงผลึกจะเป็นบวก ส่วนฟลูออไรด์เป็นอยู่ในโฮแทน นะครับ อยู่ในโฮแทน และอยู่ในโฮแบบ tetrahedral นี่สีฟ้าสะท้อนแสงเนี่ยครับ ตัวเนี้ย นะคือฟลูออไรด์ นะฟลูออไรด์ซึ่งอยู่ที่ tetrahedral กี่ตำแหน่งครับ 8 ตำแหน่งและ 8 อะตอมด้วย นะครับ มันก็เลยเขียน 8 อะตอม เห็นไหม นะครับ ส่วนแคลเซียม เป็นอยู่ในโครงผลึก FCC คือ 4 ยังจำได้ไหมบรรจุ 4 นะ FCC เห็นไหมอัตราส่วนตรงกัน confirm ดังนั้นสิ่งที่เราจำได้คือ1ต่อ2ดูจากตรงนี้ก็ได้ เห็นไหมนะครับ1ต่อ2นั่นเอง โอเคไหม นะครับ1ต่อ2นะส่วน coordination number ให้ดูตรงไหนครับ ดูที่ช่องโฮซึ่งโฮคือฟลูออไรด์ เป็นแบบเตตะใช่ไหม เป็นแบบเตตะนี่แอนไอออนอะนะครับ ดังนั้น coordination number จึงเท่ากับ 4 ครับ coordination number จึงเท่ากับ 4 นะ และ coordination number ของ cation จึงต้องเป็น 2 เท่าก็คือ 8 นะครับ เท่ากับ 8 นะ นะ เขียนอัตราส่วน 1 นะ1ต่อ 2 ใช่ไหม1ต่อ 2 coordination number คือ 4เมื่อกี้ผมสอนผิดนะ แก้นะ 4 ต้องมาคูณตรงนี้นะ 4คูณ2ตรงนี้แล้วได้ผลลัพธ์ตรงนี้เป็น 8 นะครับ นะ ดังนั้นแคลเซียมจึงมีเลข coordination number เท่ากับ 8 ฟลูออไรด์จึงมี coordination number เท่ากับ 4 นะคูณข้างบนนะคูณแถวเดียวกันนะ4คูณ2เป็น 8 ตรงนี้นะ แก้นะ แก้นะ <laughs> ขออภัยด้วยนะครับ นะไปหาหลักการจำเอาของตัวเองก็ได้นะครับนะ มาที่โครงสร้างสุดท้ายนะครับคือ zinc blende ครับ zinc blende นะครับ zinc blende ก็ยังเป็นโครงสร้างแบบ FCC นะเหมือนกับโครงสร้างของแคลเซียมฟลูออไรด์นี่แหละ นะครับแต่กลับมาเป็น FCC นะครับกลับมาเป็น FCC เหมือนเดิม เห็นไหม ดังนั้นโครงสร้างส่วนใหญ่เป็น FCC มีแค่โครงสร้างที่ 2 เท่านั้นเองที่เป็น Simple Cubic โอเคไหมนะครับดังนั้นนี้ FCC ละ ทีนี้กลับมาคือแล้วโครงสร้างหลักเป็นไอออนอะไรล่ะ แอนไอออนหรือแคตไอออน เฉลยเลยก็คือกลับมาเป็น แอนไอออนเป็นโครงสร้างผลึกเหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม ดังนั้นตัวที่ ไม่ใช่แอนไอออนเป็นโครงสร้างผลึกก็มีตัวเดียวคือฟลูออไรด์นี่แหละ นะฟลูออไรด์เนี่ยไปอยู่ในช่อง นะครับไปอยู่ในช่องเตตะ แต่ ซัลเฟอร์หรือซัลไฟด์เนี่ย นะครับ กลับมาเป็นโครงสร้างผลึกเหมือนเดิมก็คือแอนไอออน วางตัวเป็น FCC บรรจุอยู่เท่าไหร่นะ FCC ก็บรรจุอยู่ 4 เนาะ ส่วนแคตไอออน อยู่ในช่องไหน อยู่ในช่องไหนครับอยู่ในช่องเตตะ เตตะอีกแล้วเห็นไหม เตตะอีกแล้ว นะดังนั้นที่เป็น octa เนี่ยมันจะมีแค่โครงสร้างเดียวก็คือโครงสร้างของ rock salt เท่านั้นเองที่เป็น octa ครับ ที่เป็น octa เนี่ยมีแค่ rock salt ส่วนที่เหลือเป็น tetra หมดเลย นะครับก็คือรวม zinc blende ด้วย แต่มีพิเศษนิดนึงของ zinc blende ก็คือ tetra มีอยู่แค่บรรจุแค่ครึ่งเดียวก็คือบรรจุแค่4จาก8บรรจุแค่ครึ่งเดียว นะครับ ดังนั้นบรรจุ4ก็เลยเป็นอัตราส่วน4ต่อ4ก็คือ1ต่อ1ดังนั้นซิงค์ซัลไฟด์หรือ zinc blende เนี่ยก็เลยเป็นอัตราส่วน1ต่อ1นั่นเอง อันนี้เพิ่มขึ้นมานิดหนึ่งครับ นะ จำเพิ่มจำซ้ำเข้าไป นะครับ นะว่าซัลเฟอร์ อยู่ในแอนไอออนโครงสร้างผลึกแต่ซิงค์เนี่ยไปอยู่ในช่องเตตะแต่อยู่แค่ครึ่งเดียวก็เลยนับแค่4ไม่ใช่นับ8อัตราส่วนเลยยังเป็น1ต่อ1แต่พอเป็นอัตราส่วน1ต่อ1ความง่ายอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่เลข coordination number เพราะว่าตัวไหนที่อยู่ในช่องนะครับตัวไหนที่อยู่ในช่องก็คือ cation เนี่ย เลข coordination number ก็ต้องเท่ากับ ช่องเตตานั้นก็คือ4เพราะเตตาเกิดจากอะตอมกี่ตัวครับ4ตัว ใช่ไหมครับ และอัตราส่วน 1 ต่อ 1 coordination number ของ anion ก็ต้องเท่ากันด้วย มันง่ายตรงนี้แหละ เห็นไหม นะครับ เราก็สามารถ สรุปออกมาได้ นะครับ สรุปออกมาได้ นะ เป็น coordination number นะครับของ cation 4 และก็ของ anion 4 นะครับ ลองไปทบทวนดู ค่อยๆเขียนแล้วก็สรุปเป็นตารางมาก็ได้นะครับ แล้วมาทดสอบความจำให้จำให้ได้ ข้อสอบออกตรงนี้เยอะมาก นะครับ เยอะมากคุ้มค่าแน่นอนนะ 3-4 ข้อเลย นะครับนะสู้ๆเป็นกำลังใจให้ครับผม